สวัสดีค่ะ มาดามเมียฝรั่งพอกระเทิน กระเป๋ามีบ่แบรนด์ กระเป๋าแบรนด์บ่มี มื้อนี้สิมาเว้าถึงเรื่องโรคประจำตัวคือโรคทาลัสซีเมียเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง บางหมอก็ตอบว่าเป็นระดับที่ก็ค่อนข้างรุนแรง บางหมอก็ตอบว่าเป็นระดับที่ไม่รุนแรง ไม่ต้องให้เลือด ก็จักข้อยสิเชื่อหมอใดดอกพี่น้องเอ้ย แต่ละหมอก็บ่คือกัน ข้อยก็บ่แม่นหมอเนาะ หมอว่าจั่งใดข้อยก็ต้องว่าจั่งซั้นล่ะพี่น้อง หมอคนที่ 5 บอกว่าไม่ต้องให้ ถ้าเลือดอยู่ระดับนี้ไม่ต้องให้เลือดทุกเดือนหรือทุก 2 เดือนก็ไม่ต้องเนาะ เอาที่ว่าถ้าร่างกายเราป่วย ถ้าร่างกายเราติดเชื้อ เราต้องพบหมอเพื่อที่จะตรวจเม็ดเลือดว่ามันต่ำแค่ไหน ถ้ามันต่ำเราก็ต้องให้ <coughs> เนาะจ้ะ มันก็เหมือนรอบนี้เลยจ้ะ รอบนี้แอมก็ว่าสิบ่ไปให้เลือดทุกๆ 2 เดือนอย่างที่หมอรัฐบาลบอก แอมก็เลยว่าอยู่ได้อยู่ บ่เป็นหยัง บ่เมื่อย บ่เพลีย บ่เวียนหัว บ่มีอาการ ก็คิดว่าได้อยู่ เดี๋ยวอีกสักเดือนหนึ่งจะไปตรวจค่าเลือด ถ้าต่ำก็ว่าสิให้ แต่บังเอิญยังว่าพี่น้องเอ้ย เพิ่นอยากให้ข้อยเข้าโรงพยาบาล หรือเพิ่นบ่อยากให้ข้อยเดินทางไปเขาใหญ่ผู้เดียวก็บ่ฮู้ ข้อยติดหวัด แล้วก็เป็นชนิดรุนแรงด้วย แบบว่า ตอนแรกก็ดูบ่มีหยัง เหมือนหวัดธรรมดา แต่บัดนี้ แต่บ่มีไข้เด้อ มีแต่หวัด มีแต่หูอื้อ ปวดหัว ตันดัง มีแต่แบบนี้ เจ็บคอ เสลดเต็มไปหมดจ้ะพี่น้อง ข้อยก็ไปหาหมอเจาะไข้หวัดใหญ่ เจาะโควิด ก็ว่าบ่มี ก็ว่าบ่มี ก็ 3 วันดี 4 วันทรง วันนี้ดูดี พรุ่งนี้มาทรุด อย่างเงี้ยแหม ข้อยก็เลย บัดเทื่อนี้มื้อที่ข้อยสิเป็นแฮงคือข้อยไอหนักมาก ไอชนิดแบบว่าบ่ได้หลับ บ่ได้นอน บ่ได้หายใจกันเลยทีเดียว ไอเอาเป็นเอาตุย โอ้ย บ่ได้ มื้ออื่นมารู้สึกว่าอาการบ่ค่อยดี แต่ก็ยังคิดว่าบ่เป็นหยัง น่าจะเป็นอาการจากหูอื้อ หูตันดังนี่ล่ะ บ่มีหยังดอกพุ้นนะ บัดตกบ่ายๆ มาพี่น้อง ข้อยเวียนหัวแฮง <coughs> ข้อยเวียนหัวจนแบบว่า ห้วย บ่ได้เด้นี่ ไป ไปเลย ไปเลย ข้อยบอกผัวข้อย เอาข้อยไปส่งโรงพยาบาลเลยเดี๋ยวนี้ ข้อยว่าจั่งซี้ ข้อยสิไปหาหมอ บัดทีนี้ข้อยก็ไปฮอด ข้อยก็บอกว่า ข้อยเวียนหัว ข้อยหน้ามืด บ้านหมุน เขาก็เลยให้ข้อยนอนรถ บัดนี้ นอนรถได้ เขาก็เอาข้อยไปตรวจคลื่นหัวใจ เขาก็เอาข้อยไปฟังคลื่นหัวใจนู่นนี่นั่น ก็เลยซักอาการ ข้อยก็เลยบอกว่าข้อยน่ะเป็นทาลัสซีเมีย ซึ่งต้องให้เลือดทุก 2 เดือน แต่ว่าด้วยความที่ข้อยน่ะไปหาหมออีกคนหนึ่งอยู่กรุงเทพฯ หมออีกคนหนึ่งว่าบ่ต้องให้ ข้อยก็เลยยังบ่ทันได้ให้ เลยบ่ทันได้ไปหาหมอตามนัด ก็คิดว่าสิอยู่ไปอีกก่อน แต่บังเอิญว่าข้อยน่ะมาเป็นไข้หวัด เม็ดเลือดข้อยมันก็เลยลงต่ำภายใน 7 มื้อ แล้วมันลงเร็วมาก จาก 24% เหลือ 21 มันก็ถือว่าลงเร็วมาก มันก็เลยเฮ็ดให้เฮาเวียนหัวบ้านหมุน ก็เลยได้มาเข้าหาหมอเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยได้แอดมิดโรงพยาบาลอีกจ้ะพี่น้อง เพื่อที่จะเติมเลือด เพราะว่าเลือดหมดแล้ว <laughs> เกล็ดเลือด เพราะว่าโรคเนี้ยเขาจะสร้างเม็ดเลือดเองไม่ได้ หรือสร้างได้แต่สร้างได้น้อย แล้วก็สร้างเม็ดเลือดมาไม่ได้สมบูรณ์เหมือนคนปกติ แตกง่าย เมื่อไหร่ที่ติดเชื้อร่างกายเจ็บป่วย คนที่เป็นทาลัสซีเมียก็คือจะเป็นมากกว่าคนอื่น ถ้าคนเป็นหวัดเขาก็ยังมีอาการไม่ร่วมกับทาลัสซีเมียเม็ดเลือดแตก เขาก็เป็นธรรมดา แต่พวกข้อยเนี่ย คือถ้าเป็นจะหนัก แล้วก็จะมากกว่าคนอื่นเนาะพี่น้อง นั่นละ ก็เลยได้มานอนให้เลือดตามว่าเนาะพี่น้อง ข้อยก็โชคดีหลายที่ข้อยซื้อประกันสุขภาพไว้ตั้งแต่ข้อยอายุ 35 จ้ะพี่น้อง ตั้งแต่ข้อยอายุ 35 ข้อยได้ซื้อประกันไว้ ซึ่งตอนนั้นข้อยตรวจว่าเป็นพ้อพาหะซื่อๆ ข้อยก็บ่ฮู้ดอกว่าความผิดพลาดมันอยู่ตรงใดเนาะ หมอถึงได้ตรวจข้อยเป็นแค่พาหะ ข้อยก็กำโรคพาหะมาตลอด 20 ปีพี่น้อง และก็เป็นโรคทาลัสซีเมียมาตั้งแต่เกิดจนเฒ่าซุมื้อนี้ ข้อยบ่ได้รับการรักษามาแต่ไส มาตกปีนี้ล่ะที่ข้อยฮู้โรคว่าเจ้าของเป็นทาลัสซีเมียพี่น้องเอ้ย ก็เข้าออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่นเลยพี่น้องเอ้ย ก็ยังว่าโชคดีที่มาเป็นโรคตอนที่เจ้าของมีทรัพย์ มีเงิน มีความสบาย แล้วมันก็ยังบ่ทุกข์แฮง ถ้าแม่นตอนเป็นโรคเหมือนตอนที่ข้อยดิ้นรนชีวิต ตอนข้อยหาเช้ากินค่ำ มื้อละ 200-300 ข้อยสิอยู่จั่งใดล่ะพี่น้อง ข้อยสิบ่ทุกข์ตื่มกว่านี้อีกบ่ ข้อยสิบ่เอาตีนก่ายหน้าผากหาเงินหม้องใดมารักษา เฮ็ดจั่งใดล่ะชีวิตจั่งสิได้สบาย บ่แม่นสินี่ ความโชคร้ายบนความโชคดีมันก็ยังมีที่มาตรวจเจอเอา มาเป็นตอนนี้ ซึ่งตอนก่อนหน้านั้นร่างกายก็แข็งแรง เต้นดอเต้นดงหาเงินว่าซั่นพี่น้องเอ้ย อดอยากอดกิน กินแต่มาม่า กินแต่ข้าวปุ้น กินแต่ข้าวกับพริกป่นน้ำปลาอยู่พี่น้องเอ้ย ก็จะแม่นข้อยดวงวาสนาดี รอดมาได้จนได้ซุมื้อนี้ จนได้มาเสวยสุขเสวยความสบาย มาป่วยบนพื้นฐานของความมี ก็ถามว่าทุกข์บ่ เวลาป่วยมันก็ทุกข์ มันก็เครียดเป็นเรื่องธรรมดาล่ะพี่น้อง มันก็ย้านคือกันล่ะ แต่ว่าด้วยความที่เฮายังมีกำลังใจจากคนรอบข้างและครอบครัวและสามีที่ดี มันก็เบาลง และที่สำคัญเรามีกำลังทรัพย์ที่จะดูแลตัวเอง มันก็เลยเฮ็ดให้แต่เฮาน่ะ ป่วย บนความสบาย ป่วยบนความไม่ขาดสน ไม่ขาดแคลน ความทุกข์มันก็เลยบ่ปานใดจ้ะพี่น้อง